สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับผม คลิปนี้ครับพาพี่น้องมาเที่ยวนะครับผม สวนผลไม้นะครับผม แต่ว่าตอนนี้พี่น้องครับ เฮายืนอยู่ในสวนปลูกบักพริกหวานนะครับผม บักพริกหวานที่เฮากินนั่นนะพี่น้อง หน่วยสีเขียวๆ เหลืองๆ แดงๆ นะครับ นี่แหละนะครับ สวนมันพี่น้องนะครับ ยืนอยู่ท่ามกลางสวนมัน เอาเบิ่งครับผม สวนบักพริกหวานครับ นี่พี่น้องสวนบักพริกหวาน แต่ว่านะครับผม อันนี้เป็นสวนมัน ส่วนหมากที่มันสุกนะครับผม สีแดง สีเขียว สีเหลือง นี่นะพี่น้อง เขาสิเก็บขึ้นไปขายอยู่เทิงๆ นะครับผม เขาเก็บขึ้นไปขายอยู่เทิงๆ สวนผลไม้ตรงนี้นะครับผม ก็คือว่าผู้ใดที่เป็นลูกค้าอยากมาซื้อนะครับผม ก็ย่างลงมาเก็บเอาได้ นี่พี่น้องหน่วยมัน แต่ว่าหน่วยอ่อนพี่น้อง ผู้ใดเนี่ยครับพี่น้อง อยากย่างลงมาเก็บเอาก็ได้นะครับผม หมายถึงว่าถือคุลงมาเก็บเอานะครับผม บัดนี้พอเฮามาเก็บเอาแบบนี้ พอเอาไปชั่งกิโล ก็สิได้ราคา ได้ซื้อถูกนะครับผม ราคาก็สิซื้อได้ถูกกว่านะครับผม แต่ถ้าไปเลือกเอาอยู่เทิงๆ นะครับพี่น้อง อยู่เทิงๆ พู้นนะครับผม ที่เขาเก็บขึ้นไปแล้วนะครับผม ราคามันก็สิแพงขึ้นไปอีกหน่อยนึงนะครับผม เพราะฉะนั้นไผอยากได้บรรยากาศกะนะครับผม ลูกค้าที่มา กะถือคุลงมาเอา บ่ว่าสิเป็นหมากพลัมพี่น้อง หมากนี่หมากพลัม หมากพลัมนะครับ แล้วก็หมากพริกหวานนะครับผม แล้วก็หมากแตงก็มีครับ อยู่ทางพู้นพี่น้องนะครับ อันนี้นะครับผม ไผอยากได้บรรยากาศก็คือมาเก็บเอาฮอดต้นเลยพี่น้อง แต่ว่าบาดนี้อยู่ต้นมันก็มีอยู่พี่น้อง ที่มันเหลือนะครับผม แต่ว่าหมากดีๆ หมากดีๆ เนี่ยเขาก็เก็บไปแล้วพี่น้องครับ เจ้าของสวนนะครับผม เขาก็เก็บขึ้นไปขายอยู่เทิงๆ แล้วนะครับผม ส่วนเฮานะครับผมก็อยากซื้ออยู่เทิงๆ ก็ได้พี่น้องครับ ถ้ามาเบิ่งทางลุ่มแล้วมันบ่มีนะครับผม แต่ว่าถ้าอยากได้บรรยากาศย่างเล่นชมวิวมาเบิ่งมันอยู่ต้นมันนะครับ เป็นจั่งใดจั่งใดจั่งซี้นะครับผม ก็ย่างเล่นไปแล้วก็ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นพี่น้องครับ อันนี้เป็นหมากพลัม หมากพลัม ต้นพลัมพี่น้อง นี่เคยเห็นบ่ครับ ต้นพลัมนะครับ อยู่ประเทศอเมริกาพี่น้องครับผม เป็นแบบนี้ครับ นี่พี่น้อง หลายๆ คนอาจสิเคยกินอยู่ดอกครับ หมากพลัมนะครับ แต่ว่าอันบ่อีหลีเติบเฮาก็บ่เห็นเนาะว่าต้นมันเป็นจั่งใดนะครับผม ก็เห็นเป็นส่วนน้อยนะครับผม นอกจากเฮาสิตั้งใจปลูก หรือว่าผู้มีสวนนะครับ ก็สิรู้นะครับ นี่เป็นหมากพลัมครับ มันเกิดแบบนี้พี่น้อง นี่ๆ เป็นแบบนี้ครับ เป็นหมาก อันนี้ก็คือหมากมันสุกแล้วพี่น้อง แต่มันหั้นสิบ่งามปานใดนะครับผม แต่มันก็มีหน่วยงามหน่วยบ่งามปนกันนั่นล่ะ แต่หน่วยงามๆ พี่น้อง เขาเก็บขึ้นไปเทิงๆ แล้วพี่น้องครับ เอาไปขายอยู่เทิงๆ คนก็มาซื้อเต็มครับผม ผู้ลงมาทางลุ่มแล้วนะครับผม ว่าสิมาเก็บเอานะครับผม บ่มีนะครับผม ก็ต้องขึ้นไปซื้อเอาทางเทิงพี่น้อง อันนี้ก็คือเฮาก็ต่างมาย่างเล่นชมวิวบรรยากาศนะครับ เบิ่งผลไม้อยู่ต้น เก็บกินได้พี่น้องครับ กินได้ครับผม เฮาสิกินก็ได้นะครับผม นี่นะครับ เก็บกินอยู่ต้นเลยครับผม นี่นะครับผม ได้เก็บใส่ในคุนะครับผม นี่เบิ่งพี่น้อง นี่ถ่ายหมากพลัม สวนพลัมนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผม นี่แหละนะครับ ต้นพลัม เห็นแต่เขาวางขายอยู่ตลาดนี่ครับ มันเป็นแบบนี้ครับ ต้นพลัม เกิดมา นี่ครับ คนก็มาย่างจั่งซี้แหละพี่น้อง นี่ย่างหาเก็บเอาครับ หมากพลัม บางคนก็มากินอิ่มแล้วครับพี่น้อง จั่งขึ้นไปซื้อเอาทางเทิง แล้วก็เอากลับบ้านครับผม ทางลุ่มก็เก็บได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นพี่น้อง ก็ต่างคนต่างมาย่างเล่นเบิ่งในสวนนะครับ เขาก็ให้มาย่างเล่นนะครับ ให้ลูกค้าลงมาย่างเบิ่งในสวนนะครับผม นี่ครับ เก็บกินเลยพี่น้อง นี่นะ หมากมัน นี่พี่น้อง มันเกิดนะครับ ดกอยู่นะครับผม ต้นดกกะดก ต้นบ่ดกกะบ่ดกครับผม กะเป็น เขาอาจสิเก็บไปแล้วหั่นล่ะ นี่มันเกิดอยู่ตามแบบนี้เลยครับ ตามง่าไม้แบบนี้ ง่าต้นมัน ใบหลายครับ นี่พี่น้อง บรรยากาศ สวนมันยาวเข้าไปทางในพุ้นนะครับผม นี่ครับ อยู่เทิงๆ เอาบ่ถึงพี่น้อง นี่แหละนะครับผม
ครับ กะพาพี่น้องชมสวนพลัมมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้กะนะครับผมเป็นสวนบักพริก เฮาสิลองย่างขึ้นไปเบิ่งสวนบักแตงทางเทิงพี่น้องครับ ถ้าบ่มีก็สิได้ซื้อที่เขาเก็บขึ้นไปขายทางเทิงนะครับผม จั่งใดคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ